อ่ะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนเช้านี้นะครับผมวันนี้ผมลงอ่าตอนแรกกลัวไม่ทันก็เลยมาลงเป็นแบบไลฟ์สดให้นะครับเมื่อวานนี้คลิปผมมีปัญหาก็คือผมลงลาวพัฒนาไปตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับเที่ยงกว่าๆแล้วแต่ว่ามันไม่มันอัปโหลดช้านะครับเนาะพอมันอัปโหลดช้าโอ้โหกว่าจะได้ประมาณบ่ายสองบ่ายสามมั้งเมื่อวานไม่อยู่ที่ไม่แน่ใจว่าอยู่ที่สัญญาณเน็ตหรือเปล่านะอ่ะก็เรื่องบางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมลงช้าจังก็มันมีปัญหาเรื่องการอัปโหลดนะครับวันนี้ก็เลยลงแบบนี้เลยเผื่อใครตามตอนเช้านะครับลาวพัฒนาเมื่อวานต้องขออภัยสำหรับเลขธูปแล้วก็เอ่อแนวทางนะครับ <laughs> แปดสองไม่คิดว่าจะมาก็คือสูตรมันมีอยู่แปดสองนะครับตัวชนสองสูตรนั้นมีแปดสองด้วยไม่คิดว่าเขาจะเล่นอีกนะครับ <laughs> เออนะก็มาสามงวดติดนะครับแปดสองมองที่แปดสามมากกว่าเมื่อวานถ้าแปดมาผมมองที่แปด แปดสาม แปดสี่นะครับก็คือแปดหลุดมายังไงก็ต้องเป็นแปดสาม แปดสี่นะไม่คิดว่าจะเล่นแปดสองอีกก็เลยตัดออกนะครับอืมเลยไม่โดนเลยนะเมื่อวานนี้อ่าไม่เป็นไรอ่ะมาดู extra ก่อนนะ extra วันนี้ผมรีบลงให้ตอนเช้าเลยเผื่อเผื่อเผื่อใครที่จะอ่ามองที่ extra ก่อนนะครับตอนเช้านี้เนาะก็ทักทาย เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ลง extra ให้ก่อนเลยนะ extra วันนี้เขาจะเด่นที่เก้าสิบนะเดี๋ยวไม่ทันแล้วนะครับเก้าสิบก็จะมีเก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสามนะครับศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หกแล้วก็เก้าหกนะครับสามตัวนะผมเจาะไปที่เก้าศูนย์สามอ่ะใครเห็นแล้วนะสนใจก็ <laughs> เออรีบเลยตอนนี้นะผมให้ไปประมาณนี้นะครับก็จะเด่นที่ศูนย์สาม ศูนย์สาม เก้าศูนย์ ศูนย์แปด เก้าแปดนะครับเก้าสามเม็ดหนึ่งนะครับอ่ะตามนี้ครับ extra ตอนเช้านะครับผมเนาะก็คุณวินิตสวัสดีครับแอดมามาต่อครับ <laughs> เอออ่ะวันนี้ลงเป็น <coughs> ลาวเช้า extra ให้ก่อนนะครับนะใครสนใจแล้วก็ตามด้วย hd นะครับนี่ตามนี้นะครับมองเห็นไหมอ่าผมเจาะให้แล้วนะโอเคเห็นมันอัปโหลดช้าก็เลยลงเป็นแบบสดให้นะครับวันนี้เอ่อ hd นะครับ hd เขาจะเด่นไปที่หกเจ็ดนะครับ extra extra นี่แปดโมงสามสิบนะครับ hd hd จะเด่นไปที่หกเจ็ดเนาะก็จะมี หกศูนย์หกสาม หกห้าครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามเจ็ดห้าครับแล้วก็สามตัว สามหกเจ็ดนะครับชื่นชอบไปที่เลขพี่น้องนะครับ ชื่นชอบไปที่พี่น้องก็คืออ่ะอีกชุดหนึ่งนะลืมลืมเจาะไปที่หกเจ็ดด้วยนะครับเพราะว่าเด่นคู่นะครับ อ่าหกเจ็ด หกสาม เมื่อวานนี้ฮานอยผมไม่ได้เจาะ พี่น้องไม่ได้จับพี่น้องให้ยังเจ็ดแปดพิแล้วก็ ปกติก็คือเจ็ดเก้ามาคู่เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ อ่า extra ไปดูกันได้นะครับเพราะเป็นไลฟ์สดเอ่อ ลุยกันต่อได้ คุณธนพรขอบคุณค่ะสำหรับแนวทางโอเคนะครับเช้านี้จัดก่อนเลย extra <laughs> hd สิบสามจุดห้าศูนย์นะครับ นะเดี๋ยวช่วงพวกแนวทาง เช้าผมอาจจะมีเจาะเพิ่มนะตอนนี้ขอเวลาดูนิดนึง ส่วนลาวกาชาดวันนี้ของงดเพราะว่าเดี๋ยวผมลง extra ไม่ทันก็เลยงด การคำนวณนะบางครั้งผมต้องเลือกตัวด้วย พรุ่งนี้ผมแก้คืนลาวให้ <laughs> เออ เจ็บใจ ไม่คิดว่าจะมาตัวเดิมสามงวดติดก็ สูตรได้แต่ไม่มอง สามัคคีนะครับสามัคคีวันนี้จะเด่นที่ ห้าหกนะครับก็จะมีห้าสอง ห้าสาม หกสองครับหกสามแล้วก็ หกห้าครับสามตัวนะครับ หกห้าสามเม็ดเดียวเจาะให้น้อย ห้าสามหกสามหกห้าครับ คุณอภรบอกว่าขอบคุณค่ะครับผม <laughs> โอเคส่วนสตาร์นะครับสตาร์วันนี้จะเด่นที่ เก้าศูนย์นะครับ เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด สามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ ศูนย์เก้าสี่ กับ เก้าห้าศูนย์นะสองเม็ด ตามนี้ครับ ศูนย์ห้าครับ เก้าสี่ ศูนย์สี่ เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด โอเค เนาะ ตามนี้ครับแปดโมงแล้ว นะก็ลงให้ ก่อนเลยส่วนฮานอยเดี๋ยวเป็นคลิปถัดไปก็แล้วกันนะครับผมเนาะก็ ลง นาที ไม่เยอะ <laughs> ไม่ถึงสิบนาทีนะเพราะเป็นการพูดคุยสำหรับลาว ลาวลาวอะไรครับลาวเบตเตเล็ต <laughs> มี extra hd สามัคคีสตาร์นะครับสีลาวนี้วันนี้งดกาชาดกาชาดอาจจะลงช่วงเย็นให้นะครับถ้าผมผมลองอาจจะลงควบคู่กับสตาร์สามัคคีหรือ ดาวโจรรอดูนิดหนึ่งนะดาวโจรผมขอดูนิดหนึ่งเพราะมันดึก บางทีผม ไม่ได้มาดูผลนะครับ อ่ะ คุณวีโวขอทุนคืนแคสรันนะ นะครับผม ตามนี้ครับพรุ่งนี้เดี๋ยว แก้คืนลาวให้ครับ <laughs> เออว่าแล้วมาดี ตึบตึบตึบ <laughs> เมื่อวานนี้ อืมไม่คิดว่าจะเล่นตัวเดิมนะครับก็แปดสองต้องขออภัยจริงๆนะ ผมมองที่แปดสามแปดสี่นะเมื่อวาน ลาวพัฒนานะ แปดสามแปดสี่คือถ้าหลุดมาก็อยู่ประมาณนี้ถ้าไม่มีหกเจ็ดนะเมื่อวานนี้ ถ้าไม่มีหกเจ็ดจะต้องเป็นแปด แปดสามกับแปดสี่เออ ไม่คิดว่าจะเล่นตัวเดิม แปดสอง <laughs> เห็นประกาศมาแปดก็คิดว่าเป็นแปดสามนะแปดสี่ แปด สองเออเอาเข้าไปนะครับอ่ะลาวสตาร์วันนี้คิดว่าน่าจะ น่าจะนะวันนี้ก็ลุ้นสามตัวขอให้มานะอืม นี้ โอเคนะครับ นิเคมีไหมคะ <laughs> นิเคอีเออเดี๋ยว นิเค นะแนวทางอื่นๆขอเวลานิดนึงนะคือบางทีผมคำนวณไม่ทันเพราะว่ามันก็ต้องแอดมีงานประจำด้วย มีงานประจำด้วย ถ้าอันไหนไม่ชัวร์ผมจะไม่ค่อยจะไม่ลงนะครับถ้าไม่ชัวร์คำนวณแล้วมันไม่มาก็คือจะไม่ลง นะครับขอเวลาดูนิดนึงกำลังดูอยู่ อย่างเช่นดาวโจนส์นี่เออมีคนสนใจเยอะนะครับก็ อาจจะมี อืม ต่อไปครับแต่ว่า ขอเวลาดูนิดนึง <laughs> ขอเวลาดูนิดนึง นะครับ พอมันเยอะแล้วบางทีผมลงคลิปไม่ทันนะครับ ลงคลิปไม่ทัน นะมันอยู่ที่การอัปโหลดด้วยอย่างเมื่อวานนี้ผมปวดหัวกับ เน็ตมากเลยนะผมอัปโหลดตั้งแต่เที่ยงแล้วนะไอ้ ลาวพัฒนานู่นไปได้บ่ายสองบ่ายสามหรือเปล่าไม่รู้ เออ เมื่อวานนี้ คิดผิดที่ไม่ไลฟ์สดนะไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดมันจะเด้งเลยนะครับมันเร็วอย่างเช้าเนี่ยปกติผมไม่เคยไลฟ์ตรงนี้แหละให้แต่วันนี้เห็นแล้วดูกลัวไม่ทันกันนะครับก็เลย ลงเป็นแบบไลฟ์สดแบบนี้แหละมันเด้งเร็วดีนะครับไม่ต้องไปรออัปโหลดอะไรนะครับ นะเช้านะ อ่าแอดทานกาแฟเช้าครับคุณ วินิตนะครับขอบคุณมากครับผมเรียบร้อยเนาะเช้านี้ก็ไปลุ้นกัน นะครับมีคนสนใจ เดี๋ยวผมจะลองดูอันนี้ให้นะตอนเช้าเนี่ยมีใครสนใจ สันติภาพ แล้วก็ อะไรนะลาวเช้าอะ <laughs> เมื่อก่อนเคย เคยทำอยู่นะลาวเช้านะครับก็จะมี ประตูชัย สันติภาพประชาชนนะโอ้แต่แนวทางมันเยอะบางที มันจะ เสียตรงที่บางทีผมอัปโหลดไม่ทันมันต้องอัปโหลดกลางคืนให้นะครับ นะแต่แนวทางเขาก็ออกเร็วนะครับช่วงเช้าเลยเนาะ อืมสันติภาพคู่กับ extra คู่ extra เมื่อเช้าเห็นเบิ้ลเยอะนะ ไปรู้วันนี้ระวังไงผมว่าน่าจะมีถ้าไม่ศูนย์ก็อาจจะ เบิ้ลมาเช้าเลยนะสายๆไปอาจจะเป็นติดศูนย์ก็ได้เนาะเออนี่ลุ้น extra เลย เมื่อกี้ เหมือนเหมือนจะเบิ้ลประตูชัยแล้วนะ แล้วก็ไปเบิ้ล สันติภาพหรือเปล่า นะครับ ได้อยู่ค่ะอืม อ๋อโอเคนะ <coughs> คนที่ลุ้นเช้านี่ก็เยอะนะ เออเมื่อเช้านี้รู้สึกว่าจะเบิ้ลไปสองรอบแล้วนะ ไอ้แต่ไม่รู้ประชาชนมาอะไร รู้สึกว่าน่าจะเป็นสันติภาพกับ ไอ้อะไรอะ ประตูชัยมั้งเบิ้ลไปสองรอบแล้ว อ่ะวันนี้ เบิ้ลมา อาจจะมีศูนย์ ติดมาตรงนี้ เออ เนาะเบิ้ลวันนี้ไม่ได้จับให้เลยเนาะ เบิ้ลไม่มีจับให้ อย่างไอ้ตรงเนี้ย hd นี่ก็เบิ้ลบ่อย hd นี่ สาม สามวันติดนี่เขาเล่นสูตรที่ผมเคยใช้ประจำ นะเขาเขาเขาไม่เอามาสามวันติดนะเหมือนจะรู้ทันผมแต่เมื่อวานนี้เอาหกผมมานะครับ ปกติผมจับสี่หกให้นะ hd เออแต่เมื่อวานนี้ลองเปลี่ยนดูเขาเอามามาเลยเหมือนเขาจะรู้ทันนะ ใช่ผมผมลงปุ๊บ ตอนแรกๆอ่ะมานะ hd อ่ะก็คืออ่านเกมเขามาสามวัน สองสามวัน เออแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บมีไม่มาสักตัว เหมือนรู้ทัน <laughs> ต้องไปทำงานเช้าค่ะอ๋อ ได้อยู่ค่ะต้องไปทำงานเช้าอ๋อ เราเช้าใช่ไหม คุณจูเนียร์โมบาย <laughs> ไม่ผิดนะจูเนียร์โมบายนะครับผม ต้องไปทำงานเช้าก็คือเนาะตื่นเร็วนะครับตีห้าตีบางคนก็ตื่นตีสี่กว่าเนาะ ตีห้านี่ก็โอเคแล้วตื่นกันแล้ว อ่ะโอเคนะผมลงคลิปให้แค่นี้เดี๋ยวผมต้องไปทำคลิปของฮานอยต่ออีกนะครับผมต้องขอบคุณมากนะครับที่ คุยกันนะครับเช้า ก็ฝาก extra hd ให้พิจารณาก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ